สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำ บทเพลง Blackthorn march นะครับมีน้องๆถามหากันเข้ามานะครับแนะนำการเป่าเมโลโฟน นะครับแต่อันนี้ก็ French horn ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราจะมาเริ่มเลยนะครับ intro มีทั้งหมดห้าห้อง ในความเร็วมาร์ชนะครับ horn นี่บทเพลงนี้โดดเด่นมากนะครับ เอ่อห้องที่หนึ่งถึงห้องที่ห้า ซอนซอนซอนฟา มีมีมีเลมีแฟตนะครับซอนมีเลซอนลาซอนฟาฟา sharp นะครับฟา sharp ฟา sharp นะครับ เราลองเข้ากับเพลงเลยนะครับเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไป นะครับ สั้นกระชับแล้วก็ โดดเด่นครับเพลงนี้ horn โดดเด่น น่าจะทับกับอัลโต้นะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หยุดสี่ห้องนะครับพอสี่ห้องเสร็จปุ๊บ horn นี่จะเป็นเคาน์เตอร์แล้วสี่สองสามสี่หนึ่งเลซอนซอนลาทีลาซอนเลซอนนี่นี่ประโยคแรก ประโยคที่สอง ก็กระชับหน่อยแล้วก็ คือสตากาโต้ไม่ได้แปลว่าสั้นนะครับแปลว่า ขาดออกจากกัน ลองดูเลยนะครับห้องที่ ห้องที่ห้า ห้องที่ห้านับหนึ่ง สอง สาม สี่ คราวนี้ ถือว่าเป็นท่อนต่อไปนะครับท่อนต่อไปสิบสามนะครับสองห้องแรก เราจะเป็นตัวนำปั๊ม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  ปั๊ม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 ซอนซอนซอนฟาธรรมดามีแฟตมีมีมีเลนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นคอร์ดซอนเลซอนฟามีเลเป็นคอร์ด ทาง minor นะครับเป็นคอร์ดทาง minor นะครับเป็นคอร์ดทาง minor แล้วก็มา เหมือนเดิมอีกห้องที่สิบห้าห้องที่สิบเจ็ดซอนซอนซอนฟามีแฟตมีมีมีเลแล้วก็คอร์ดซอนเลซอนฟาเลซอนต่างกันนิดเดียวครับต่างกันนิดเดียว สิบสามเข้าประทุนหนึ่งและสิบสามเข้าประทุนสองจะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เรารอสิบสามเลย แล้วเขาก็จะย้อนนะครับ ไม่ไม่ไม่เป่าย้อนเฉยๆครับ เดี๋ยวเราไปเข้าประทุนสองเข้าไปที่ยี่สิบสองนะครับ นับหยุด เข้าท่อนยี่สิบสองนะครับ หนึ่ง สองอยู่สี่ห้องนะครับ สามแล้วก็เข้ายี่สิบหกสี่ เข้ายี่สิบหกหนึ่ง สอง จะเป็นคล้ายๆแบบฟันแฟร์เล็กๆฟันแฟร์ง่ายๆเล็กๆนะครับเพื่อที่จะไปเข้าท่อนสามสิบนะครับ นะครับเป็นแบบ สบายๆง่ายๆแล้วก็จะไปเข้าสามสิบ พอเข้าสามสิบปุ๊บเราก็จะหยุดแปดห้องแปดห้องเสร็จแล้วปุ๊บเมโลดี้จะเข้ามาก่อนหนึ่งห้องอย่าไปหลงนะครับเราหยุดให้ครบแปดพอแปดเสร็จปุ๊บเราก็จะเป็นเคาน์เตอร์ แปด สอง สาม สี่แล้วเข้าสามสิบแปด หนึ่งมีซอนฟาโดฟามีแฟลตนะครับ หนึ่ง นะครับเลฟาเลซอนแล้วก็มารับอีกเหมือนเดิม มีซอนลาฟาลาฟาซอน ซอนซอนฟาซอนก็เป็นเป็นจบประโยคท่อนเข้าไปนะครับสามสิบแปดนะครับเดี๋ยวเราลองเป่า หยุดเสร็จปุ๊บเราเป่าสามสิบแปดเลยหยุดเสร็จปุ๊บเราเป่าสามสิบแปดเลย หยุดเสร็จปุ๊บเราเป่าสามสิบแปดเลย สามสิบหนึ่ง สองหยุดแปดห้องนะครับสาม สี่ ห้าเตรียมตัวก่อนเสมอหก เจ็ด แปด สี่สิบหก ก็ถือว่าเป็นท่อนท่อนท่อนส่งก่อนที่จะไปเข้า เมโลดี้หลักนะครับห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่นะครับคิดว่าเป็นท่อน band ก็ได้ครับ เอ่อ horn นี่จะเป็นตัวรับสี่สิบหกนับหยุดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ปัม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 ปา แล้วก็หยุดอีกสี่สิบแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ปัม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 ปา F sharp นะครับ F sharp นะครับ แล้วก็มา ห้าสิบเลโดเรมีเล เลโดเรมีเลสองครั้งเป็น F นะครับแล้วคราวนี้เขาก็จะกดเสียงเบา เลโดเรมีฟาซอนฟาฟา ฟานะครับก็เป็นคอร์ดห้าเพื่อที่จะไปเข้า คอร์ดห้าหรือคอร์ดหกเนี่ยแหละเพื่อที่จะไปเข้าห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่เราก็จะเป็นเคาน์เตอร์เหมือนเดิมนะครับห้าสิบสี่เนี่ย ลักษณะจะคล้ายกับ ห้องที่เก้านะครับ เผลอๆจะดึงโน้ตมาเลย ดึงโน้ตห้องที่เก้ามาเลยแบบใกล้เคียงมาก แล้วก็มาจะเป็นซ้ำๆไปนะครับเดี๋ยวเราลองเป่าสี่สิบหกก่อน สี่สิบหกเข้าหนึ่ง แล้วมันก็ เออสัก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกห้องสุดท้ายหกห้องสุดท้ายมันจะเป็นโน้ตวนนะครับแล้วก็สองห้องสุดท้ายจะ จะลอกเหมือนเหมือนแบบ intro เหมือนแบบเนื้อหลักเข้ามา เป็นโน้ตวนโดลาทีซอนลาฟาซอนโดลาทีซอนลาลาฟาลา ก็จะ จบบทเพลงนี้ไปแบบ สบายๆโน้ตไม่สูงครับหนึ่งเลยโน้ตไม่สูงสองโน้ตน่าเป่ามากๆสำหรับการเป่าเดิน marching ออกงานง่ายๆแล้วก็มีกลิ่นอายของมาร์ชแท้ๆนะครับ ก็มีหลากหลายท่อนดี ก็ ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ